เมื่อพร้อมกันแล้ว ก็เหมือนเดิมนะ สำรวจร่างกาย ผ่อนคลายร่างกาย แผ่นหลังตั้งตรง ลำคอ ตั้งตรง ช่วงบนช่วงล่าง ตลอดทั้งลำตัว ปรับให้เข้าสู่ความสมดุลของร่างกาย ใครที่นั่งขัดสมาธิอยู่ที่พื้น ถ้าใครที่ยังต้องอาศัยการพิงพนักอยู่เนี่ย นะลอง ไม่ต้องพิงดูก็ได้นะ การพิงพนัก กับการไม่พิงเนี่ย ก็มี ผลต่อการประคองจิตใจที่แตกต่างกันอยู่ นะถ้าเป็นไปได้ เรา ให้หลัง นะไม่ต้องพิงพนักเนี่ย จะทำให้จิตมีความตื่น มากขึ้น ถ้าเรา อาศัยพนักพิง โอกาสที่จิตมันจะ ขาดสติ นะเผลอไปกับการหลับหรือการคิด นะมันจะมากกว่า การประคองสติเนี่ย เราก็ ต้องอาศัย ตัวช่วยตรงนี้เหมือนกันนะ เมื่อร่างกายนะปรับเข้าที่พร้อมแล้ว เข้าสู่ โหมดของการ ตื่นรู้ เราจะมาฝึกธรรมชาติของ ความเป็นผู้รู้กันนะ ปกติธรรมดานะคนทั่วไป เราจะ รับรู้เนี่ย ผ่านช่องทาง ตาหูจมูกลิ้นแล้วก็ร่างกาย ซึ่ง เป็นธรรมดานะเราก็เคยชินอยู่กับ การใช้ช่องทางเหล่านี้ ทีนี้การปฏิบัติ ในส่วนของจิตใจเนี่ย เราจะมาฝึก การรับรู้ผ่านช่องทางที่6นะก็คือ ผ่านตัวจิต หรือมโน หรือ อีกคำหนึ่งที่ใช้กันก็คือคำว่าวิญญาณนะ สามคำนี้จิต มโน แล้วก็วิญญาณเนี่ย มันก็คือสิ่งเดียวกัน เพียงแต่ว่าใช้ใน บริบท ที่แตกต่างกัน ใช้ใน ลักษณะ การอธิบายที่ หน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป เวลาเรามานั่งหลับตาเนี่ย เราได้ปิด การมองเห็นไป เสียง ปิดไม่ได้นะ ก็ยังคงต้องได้ยินเสียงรอบข้างอยู่ แต่เช้าๆแบบนี้นะเสียงรบกวนจากข้างนอกก็ไม่มีเท่าไหร่ ก็จะเหลือแต่เสียงของ อาตมานะที่ นำอารมณ์ เข้าสู่ความตั้งมั่นของจิตณขณะนี้ ช่องทางอื่นๆที่ชัดเจนก็คงจะมีแต่ร่างกาย ที่เรายังต้องมีปฏิกิริยานะต่อ การนั่ง ไปนานๆนะถ้านั่งไปนานสักหน่อยหนึ่งก็จะเริ่ม ร่างกายแสดงอาการ ต่อต้าน หรือ ตัวความเคยชินนะ มันก็จะต่อต้านอยากที่จะขยับ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรมาก ร่างกายมัน น่าจะพอทรงตัวอยู่ได้ แต่ความเคยชิน มันอยากที่จะขยับเปลี่ยนท่าบ้างอะไรบ้าง ตรงนี้เราก็จะต้องฝึก ฝืนมันนะ เราจะมาฝึกความเป็นผู้รู้ ให้ต่อเนื่องเนี่ย นะเราก็ต้องเอาชนะอุปสรรคเบื้องต้นนี้ไปก่อน ร่างกายเรา มันสามารถปรับตัวได้ ถ้าเราฝึกบ่อยๆฝึกสม่ำเสมอทุกวันทุกวันนะ หลายคนนะทุกวันนี้อาจารย์ก็มั่นใจว่า ปฏิบัติ นั่งด้วยกัน1ชั่วโมงเนี่ย การไม่ขยับตัวเลยนะหลายคนทำได้ หรือขยับนิดหน่อยนะขยับน้อยกว่า นะที่เคยผ่านๆมานะ ถ้าใครยังรู้สึกว่าการประคองร่างกายให้นิ่งตลอดเวลา1ชั่วโมงนี้เป็นเรื่องที่ ยังยากอยู่ ให้เราค่อยๆฝึกนะ ลองถ้ามันเริ่มมีอาการ ความรู้สึกนะบ่งบอกว่า เราควรจะขยับร่างกายก็ดี หรือมัน เกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้เรา รู้สึก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อร่างกายเนี่ย ให้เราหยุดก่อนนะหยุดอย่าเพิ่งขยับ เราไปสังเกต นะสังเกตจิตของเราที่อยากขยับ ด้วย แล้วก็สังเกต ปฏิกิริยาของร่างกายที่ส่งสัญญาณ ต้องการให้เราขยับเนี่ย ก็ดูมันนะลอง ไม่ขยับดูนะแต่สังเกตเข้าไปที่ความรู้สึกอยากขยับ นะหรือความปวดความเมื่อยความคัน ความรู้สึกต่างๆที่ ส่งสัญญาณให้เรา อยากที่จะ ขยับร่างกายนะ ให้เราใช้ตรงนี้เนี่ย เป็น เครื่องมือในการเจริญสติก็ได้ นะหรือเป็นเครื่องมือในการ เรียนรู้มันนะ ให้มองทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในขอบเขตของร่างกายนี้ เป็นสิ่งที่มาสอนเรา นะร่างกายนี้ เป็นเหมือนห้องทดลอง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกาย ในขอบเขตการรับรู้ของเราทั้งหมดเลยเนี่ย ให้มองว่า เป็นครูเป็นบทเรียนของเรา เราจะใช้ ทุกความรู้สึก เป็นการ สอนเรานะ ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันมีธรรมชาติที่เหมือนกันนะอยู่อย่างหนึ่ง คือ มันมีเหตุให้มันเกิดมันก็ต้องเกิดนะ และ โดยธรรมชาติของมันเนี่ย มันก็จะอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เมื่อหมดเหตุของมัน มันจะค่อยๆคลายตัว แล้วก็ดับสลายไป ให้เรา ฝึกความอดทน ที่จะเห็นกระบวนการตรงนี้ให้ครบ เราจะเห็นครบได้เนี่ย เราก็จะต้องมีจิตนะ มีตัวรู้ ที่ รู้แบบอิสระ ตัวนี้แหละที่เราจะมาฝึกกันนะ การรู้ แบบ อิสระเนี่ย จะทำให้เรา เห็นความจริงได้ นะแต่ก็ต้องอาศัยการฝึกฝน สภาวะรู้ จะเกิดขึ้นได้นะก็ต่อเมื่อจิตมันเริ่ม นิ่งมากพอ ต้องอาศัยความนิ่งของ ร่างกายด้วย แล้วก็จิตใจ สภาวะรู้จะยังไม่เกิดขึ้น ถ้าเรายัง ส่งออกไปคิดอดีตหรือคิดอนาคต นะ โดยง่ายๆก็คือ ตราบใดที่เรายังใช้สมองนี้อยู่ กลไกกระบวนการคิดเนี่ย มันอาศัยสมอง ในการทำงาน นะทำให้เรานึกคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานา และมันก็มีเหตุของมันนะที่ทำให้มันอยากคิดนึกปรุงแต่ง ร่างกายของเราอย่างที่บอกมัน เป็นที่อาศัยของจิตใจนะ และ สิ่งที่เราสะสมมาในอดีต นะมันก็เป็นการตกค้างของ ความทรงจำเก่าๆก็ดี ความ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆความเข้าใจผิดต่างๆความ ที่เรายังเข้าใจผิดนะมันทำให้เรา สร้างสมพลังงานแห่งความติดใจ สั่งสมพลังงานของความขัดอกขัดใจ และพลังงานของอวิชชาเนี่ย มัน เป็นพลังงานนะ ที่ เราสะสมเอาไว้ นะแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ที่ไหน มันอยู่ในร่างกายเรานี่แหละ และพลังงานชนิดนี้เนี่ย นะมันก็จะ คอยทำงานนะคอยทำงาน ตามเหตุตามปัจจัยของมันนะ ถ้าเรามานั่งหลับตาเนี่ย เราได้ปิดประตูเอาไว้ ปิดประตูที่จะไปกระตุ้นการทำงานของมัน นะผ่านช่องทางต่างๆมันก็จะเหลือช่องทาง อีกนิดหน่อยเท่านั้นเองที่จะไปกระตุ้นการทำงานของมัน ช่องทางที่ เหลืออยู่ก็คือ นะตัว จิตของมันเองนะตัว สิ่งที่ เป็นตัว ความทรงจำก็ดีนะแล้วก็ ตัวกระตุ้นต่างๆที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาของร่างกายเวลาเรานั่งเนี่ย นะมันก็มีส่วนเหมือนกันนะ ถ้าเรานั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆความเคยชินเก่าๆนะมันจะทำให้ เกิดกระบวนการ อยากที่จะคิด อยากที่จะส่งออกไป ถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเคยชินนะ เราทำอย่างนี้มานานแสนนานแล้ว จึงเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายนะไม่ง่ายเลยที่เราจะ หยุดการใช้สมอง และ แยกธรรมชาติรู้ออกมาจากสมองเนี่ย นะจึงเป็นเรื่องที่ยากนะ แต่ก็ไม่ยากจนเกินไป สภาวะที่ เกิดความเป็นผู้รู้อย่างชัดเจนเด่นดวงขึ้นมาเนี่ย นะมันจะเป็นอีกสภาวะหนึ่งที่ไม่ต้องอาศัยการทำงานของสมอง นะเป็นสภาวะรู้ นะรู้อย่างอิสระ แต่สภาวะนั้นจะเกิดขึ้นได้ เราต้องหยุดการทำงานของสมองไปเรื่อยๆก่อน บางคนอาจจะนึก ว่า ถ้าไม่ใช้สมองนะไม่ฝึกการทำงานของสมอง แล้ว เราจะเอาสติปัญญามาจากไหน นะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ คนทางโลกก็คิดในลักษณะแบบนี้นั่นแหละนะเพราะว่าเรายังตกอยู่ใต้ กฎเกณฑ์ของความคิดเก่าๆความเคยชินว่า เราจะพัฒนาปัญญาในทางโลกเนี่ย มันต้องใช้สมองเป็นตัวขับเคลื่อนความคิด แต่ในระบบของการทำวิปัสสนาจริงๆแล้วเนี่ย นะเราจะ มาหยุด แล้วก็ลดการทำงานของร่างกายนี้ลงไป เพื่อที่เราจะเห็นความจริงนะ และการเห็นความจริงเนี่ย มันจะต้องเป็นธรรมชาติการเห็นโดยปราศจากความคิด เพื่อที่เราจะ ไม่ ถูกธรรมชาติหลอกนะ สัตว์โลกทั้งหลายมนุษย์เราเนี่ยแหละ เราถูกธรรมชาติ ชนิดหนึ่งที่มันหลอกเราอยู่ ก็คือธรรมชาติของการ ใส่ชื่อเข้าไป ใส่ สมมุติบัญญัตินะภาษาบาลีเขาเรียกสมมุติบัญญัติ ว่าสิ่งนั้นมีชื่อเรียกอย่างนั้นชื่อเรียกอย่างนี้ เราต้องทำอย่างนั้นเราต้องทำอย่างนี้นะ คนนั้นคนนี้ นะมีหน้าที่อย่างนั้นหน้าที่อย่างนี้ เรามีความผูกพันกับคนนั้นแบบนั้นแบบนี้นะ ไอ้สมมุติบัญญัติต่างๆเหล่านี้นี่แหละนะมันทำให้เกิดกระบวนการ เข้าไปปรุงแต่งแล้วก็เข้าไป สำคัญมั่นหมาย ว่า อันนี้เป็นของของเรา อันนี้ชื่อนี้เรียกอย่างนี้ว่า อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย แล้วเราก็ใส่ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเข้าไปใน สมมุติบัญญัตินั้นๆนะ เพราะฉะนั้นกระบวนการทำงาน ของคนทั่วไปของสัตว์โลกทั่วไปจึงเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา นะมีการให้ชื่อให้ความสำคัญ นะ กำหนดหมายต่างๆว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ เราจึงไม่เคยได้ฝึกธรรมชาติของความเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้นะ ความเป็นอิสรภาพ อย่างสมบูรณ์แบบแท้จริงเนี่ย มันจะต้องเพิกถอนความสำคัญผิดแม้กระทั่งชื่อ สมมติบัญญัติที่ มีอยู่นะ และเราจะต้องเข้าไปเห็นระบบความจริงที่มัน เหนือไปกว่านั้น เหนือไปกว่าการให้ชื่อให้ค่ามัน ที่อาจารย์ได้เคยบอกไปบ่อยๆนะก็คือ ถ้าเราฝึกไปถึงจุดจุดหนึ่งนะ เราประสบความสำเร็จในการเห็น ความจริงในระบบที่ไม่ต้องมีชื่อมีภาษาเนี่ย เราจะเริ่มสัมผัสได้ถึง การสั่นสะเทือนของระบบพลังงาน นะ ซึ่งมันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่า เราจะยังไม่เห็นมัน นะเพราะว่า เรายังถูกกลไกการปิดบังของสมองก็ดีของ ความเคยชินเก่าๆก็ดี นะของจิตที่เรายังไปเป็นส่วนหนึ่งของ ระบบของขันธ์ห้าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น เราจะมาค่อยๆฝึกกันนะฝึกธรรมชาติของผู้รู้ ที่เป็นอิสรภาพจากสมมุติบัญญัติ การให้ชื่อให้ค่าทั้งหลาย นะก่อนอื่นที่เราจะไปเห็นตรงนั้นได้เนี่ย ที่เราจะไป สามารถที่จะหยุด การทำงานของ การให้ชื่อให้ค่าได้เนี่ย เราก็ต้องฝึกหยุดการคิดก่อน เราจะต้องมารู้ทันความคิดของเราให้ไวขึ้นไวขึ้น นะ รู้ทันเวลาจิตมันส่งออกไปคิดนึกปรุงแต่ง จะด้วยอำนาจของ อะไรก็ตาม ถ้าเราฝึกธรรมชาติรู้ทันมันด้วยมากขึ้นมากขึ้น ถึงจุดจุดหนึ่งนะ เราจะสามารถหยุดการคิดได้ นะหยุด การ ใช้สมองคิดนึกปรุงแต่งได้ และเราก็จะมา เป็นผู้รู้ นะมีธรรมชาติของความเป็นผู้รู้ที่ชัดเจนมากขึ้น ธรรมชาติรู้แบบ เฉยๆแบบไม่คิดเนี่ย นะมันจะเริ่มทำให้เราได้สัมผัสถึงความรู้สึก ที่เป็นระดับของพลังงานได้นะ และเราก็จะใช้ธรรมชาติรู้ที่มีพลังมากขึ้นนี่แหละ เข้าไปเห็นความจริง เห็นความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่เป็นระบบของพลังงานนะ ที่เป็นระดับของปรมัตถสัจจะ ความจริงที่มันเหนือการให้ชื่อทั้งหลายทั้งปวง ธรรมชาติรู้ตัวนี้นะ สามารถพัฒนาได้นะ ซึ่งพวกเราก็ ฝึกกันทุกวันทุกวัน นะ วิธีก็คือ หยุดความคิด ตอนนี้ลองนิ่งๆดูก่อน นะ สังเกตว่าเรารู้ มีจุดรู้อยู่ตรงไหนอยู่ตอนนี้ณเวลานี้ เราจะไม่ได้เป็นการรู้ แบบ จุดใดจุดหนึ่ง นะ เราจะรู้อยู่ที่ขอบเขตของร่างกายนี้ทั้งร่าง มันมีจุดรู้อยู่นะใน ร่างกายของเรา ถ้าเรารู้เฉยๆได้เนี่ย เราจะเห็นว่า จุดของผู้รู้เนี่ยมันจะอยู่บริเวณกึ่งกลางสมอง มันจะเป็นศูนย์บัญชาการก็ว่าได้ และให้เราอยู่กับจุดจุดนี้ อยู่กับจุดกึ่งกลางสมอง แล้วก็รู้เฉยๆ รู้นิ่งๆ รู้สบายๆ ถ้าเราอยู่กับจุดกึ่งกลางสมองนี้นะ อยู่สักพักหนึ่ง มันจะคล้ายๆกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดตัวลง ลมหายใจจะมีอยู่หรือไม่ ตอนนี้ยังไม่ต้องสนใจ อยู่กับจุดรู้ที่กึ่งกลางสมองนี้ด้วยกันสักครู่หนึ่ง เมื่อเราอยู่กับจุดรู้ตรงนี้ เราก็จะสังเกตว่า เหมือนจะลมหายใจ ไม่มีนะ หรือมีก็มีน้อย การรู้อยู่ที่จุดนี้นี่แหละนะ เป็นการพัฒนาศักยภาพของ ธรรมชาติรู้ รู้แบบไม่ต้องคิด รู้เฉยๆ รู้นิ่งๆ รู้ถึงการมีอยู่ของร่างกายนี้ทั้งร่าง ในชั่วโมงนี้เนี่ย เราลองมาฝึกธรรมชาติรู้กันนะ เมื่อ รู้อยู่สักพักหนึ่ง ธรรมชาติ ความเคยชินมันอาจจะดึงเราออกไป จากจุดจุดนี้ ถ้ารู้ทันเมื่อไหร่ก็กลับมานะกลับมาอยู่ที่จุดจุดนี้ จุดบริเวณกึ่งกลางสมองนี่แหละ นะแล้วก็รู้เฉยๆ รู้แบบยังไม่ต้อง ทำอะไร ฝึก ธรรมชาติรู้แบบเฉยๆก่อนนะ ลองฝึกธรรมชาติรู้เฉยๆแบบนี้สัก10นาที20นาที นะถ้าใคร ยัง ไม่สามารถเกาะอยู่กับธรรมชาติรู้ อย่างต่อเนื่องนานๆได้เนี่ย ก็ ฝึกไปทั้งชั่วโมงเลยแล้วกันนะ แต่ถ้าใครพอที่จะอยู่กับธรรมชาติรู้นี้ได้ นานนะติดต่อต่อเนื่องพอสมควร ก็ลองสังเกตว่าเรารู้อะไรในร่างกายนี้บ้างไหม มันมีอะไรปรากฏขึ้นมาให้เรารู้ ในขอบเขตของร่างกาย รู้อย่างเดียวรู้เฉยๆรู้แบบไม่คิดนะ รู้แบบไม่เพ่ง รู้สบายๆ รู้แบบเบิกบานใจนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ เราก็จะประคองธรรมชาติรู้เฉยๆรู้กลางๆรู้สบายๆแบบนี้เอาไว้ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะที่มันเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ถูกรู้ และเราก็จะไม่เข้าไป พัวพัน ไม่เข้าไปให้ค่ามัน เราจะเห็นมันผ่านมานะ ดูมัน จนกระทั่งมันผ่านไป นะเมื่อมันผ่านแล้วมันจบไป สิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็คือธรรมชาติรู้ ที่ยังคงนิ่งอยู่ ไม่หวั่นไหว นะใครทำได้แบบนี้ แสดงว่าธรรมชาติรู้ของเราเริ่มมีพลัง มีความชัดเจนขึ้นมานะเราก็จะฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะตลอดทั้งชั่วโมงที่เหลือนี่เลย ปฏิบัติไปด้วยกันนะ